ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดู ทุ่งนาที่ผมปลูก หญ้าแพงโกล่าไว้นะครับ เมื่อตอน วันที่ 10 พฤษภาครับ ที่เห็นอยู่ฝั่งโน้นนะครับ มีแต่หญ้าธรรมชาติครับ ไม่มีแพงโกล่าเลยครับ เนี่ยพื้นที่ 4 ไร่ครับ ได้รับ พันธุ์หญ้าแพงโกล่ามาจาก ของปศุสัตว์แบ่งมาให้นะครับผม ของฟรีครับ มาปลูกปรากฏว่า <laughs> ขึ้นหลอมแหลมหลอมแหลมครับ น่าจะเกี่ยวกับที่ว่าช่วงปลูกมันไม่มีน้ำเท่าไหร่ครับ บริเวณที่มีน้ำก็จะมีหญ้าขึ้นอยู่นะครับ เนี่ย ครับ เป็นหญ้าแพงโกล่าครับกำลังขึ้นอยู่ วันนี้พอมาจอดปุ๊บมีป้าขับจักรยานมาถามว่าไอ้หนุ่มเอ้ยเองปลูกหญ้าพันธุ์อะไรวะ ทำไมเป็นอย่างนี้ก็เลยได้แต่หัวเราะครับ นี่ครับแพงโกล่าครับกำลังขึ้นอยู่ครับ บางๆครับ เนี่ยครับ อายุ 1 เดือนกว่าครับเนี่ยผสมปนเปไปกับหญ้าธรรมชาติดูแทบไม่ออกเลยครับ อันไหนเป็นแพงโกล่า มีน้ำมาแล้วนะครับ เนี่ย ครับแพงโกล่าแหละครับ เนี่ยแหละครับของเขาละ น้ำกำลังมาเลยครับเนี่ยสงสัยต้องไปหามาเพิ่มครับ เนี่ยตรงไหนที่มันขึ้นหนาแน่นก็โอเคครับเนี่ย ได้ข่าวว่าไหลพวกนี้จะง่ายกว่านะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับเป็นแพงโกล่าครับ ตรงนี้ผมไม่ค่อยซีเรียสนะครับ แต่ตรงที่ติดกับถนนลาดยางถนนดำนะครับ หน้าอบต.น่ะ ไม่มีเลยครับ มีแต่หญ้าธรรมชาติอย่างเดียว อันนี้ยังพอเห็นเป็นรูปเป็นร่างมาบ้างครับ นี่พอสบายใจได้เนี่ย เริ่มเลื้อยเข้าหากันแล้วครับ เนี่ยเริ่มเลื้อยแล้ว ไอ้ตัวนี้ผมไม่ค่อยซีเรียสแล้วแหละ แต่ที่ซีเรียสจริงๆก็คือโน่นนะครับ อีก ประมาณ 3 ไร่ครับ ไม่มีหญ้าเลย มีแค่ไร่เดียว แต่นี้ที่มีครับ เพราะว่าตอนที่ผมปลูกอะ ฝั่งโน้นจะเป็นเนินนะครับ ผมสูบน้ำใส่แล้วมันไม่ไหลขึ้นไป มันไหลกลับมาที่เดิมคืน ดินความชุ่มชื้นก็ไม่มี ไม่น่าจะเกี่ยวกับท่อนพันธุ์แล้วครับอยู่น่าจะเกี่ยวที่ ดินที่เราปลูกนี่แหละครับ เพราะท่อนพันธุ์มันจากที่เดียวกันแต่ฝั่งนี้งอกฝั่งนู้นกลับไม่งอก เนี่ยครับ ผมต้องปล่อยไว้สักพักหนึ่งว่าจะรอดูเนี่ยตอนนี้ไม่มีเลยครับเนี่ย หาแพงโกล่าไม่เจอเลยครับ <laughs> มีแต่หญ้าธรรมชาติครับ ตอนนั้น ได้รับพันธุ์หญ้ามาแค่ ตันนิดๆครับผมแต่พื้นที่4 ไร่มันบางไปครับ โดยตามเฉลี่ยของเขานะขั้นต่ำประมาณ350 โลต่อไร่นะ เนี่ยครับนี่ผสมทั้งหญ้าขนหญ้าอะไร ก็อายเขาเหมือนกันนะครับเขามาถามว่ายังปลูกหญ้าอะไรวะ ยิ่งคุณน้าเป็นน้องสาวแม่ผมเนี่ยถึงขนาดให้โทรไปเลยบอกว่าให้มาไถทิ้งซะ ปลูกข้าวได้แล้วกูอายเขาว่าอย่างนั้น <laughs> ผมก็ได้แต่หัวเราะครับ ใช่ไหมครับ เนี่ย เริ่มเลื้อยแล้วครับผมรอดูครับว่าเป็นยังไงแต่ว่า ฝั่งทางโน้นนะครับที่ติดถนนดำนะครับที่หน้าอบตเนี่ย คงต้องหามาลงใหม่แล้วละครับ ลงเพิ่มไปเหยียบย่ำเอาไปเรื่อยครับ เนี่ยครับมันก็พอมีเห็นประปรายอยู่นะครับ มองออกถ้าคน ไม่เคยปลูกก็จะไม่รู้ว่าเป็นยังไง เนี่ยครับแพงโกล่าล่ะเนี่ยที่ขึ้นมาเนี่ยครับเนี่ย ครับเนี่ย แพงโกล่า น้ำมาแล้วนะครับที่จะหาปุ๋ยมากระตุ้นสักหน่อย น้ำขนาดนี้น่าจะกำลังพอดีนะครับ เนี่ยมีหญ้าขนหญ้าอะไรขึ้นแซมประปรายเต็มไปหมดครับ ทำไงได้เนี่ย เนี่ยครับ ไหลเนี่ย เริ่มแล้วครับเริ่มทิ้งตัวยาวแล้ว ก็จะอาศัยพวกนี้นะครับให้เขาเลื้อยไปทั่วนะครับเนี่ย เริ่มมีการแตกรากแล้วครับเนี่ย เริ่มไหลเข้าหากันแล้วครับ เป็นการบ้านที่ ต้องนำมาขบคิดใหม่แล้วครับ ผมก็ลงทุนไป หาซื้อพันหญ้ามา เนี่ยครับยังพอเห็นอยู่ครับเนี่ยมองทีแรกก็นึกว่าทั้งหมดแหละครับพอลงมาดูใกล้ๆไม่ใช่หรอกครับ แต่ตอนนี้ก็คือพอสบายใจได้ สบายใจได้ในระดับหนึ่งครับมันพอกระตุ้นได้ แต่ทางโน้นนะครับหมดสิทธิ์เลยครับไม่มีเลยสักต้น นี่ครับนาข้างๆต้นข้าวเขาก็สูงแล้ว เขาหว่านที่หลัง หว่านหลังผมปลูกหญ้าซะอีก อยู่ที่บ้านเฉนียงนะครับตำบลบึงครับอำเภอขวาวศรีนครินทร์ จังหวัดสุรินทร์เนี่ยครับ นา4 ไร่ ปีนี้ จะ ยกเลิกการทำนาแล้วครับจะมาปลูกหญ้า ไม่ได้หวังจะขายหรอกครับไว้เลี้ยงสัตว์นี่แหละครับ บางรายก็ให้ความสนใจนะครับมาถามตลอด บางรายก็หัวเราะนะครับ <laughs> การเปลี่ยนความคิดของคนรุ่นก่อนๆนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ นี่ครับติดกับลำห้วยเลยครับเนี่ยลำห้วยระวีเนี่ยครับ น้ำมีครับผม ส่วนฝั่งนู้นก็เป็นโคกหนองนาของตำบลบึงที่เขามาขุดให้ เนี่ยครับ ถ้าปลูกเสร็จคงต้องล้อมรั้วแหละครับกันวัวควายเพราะควายที่นี่เยอะมากครับทางหมู่บ้านมีเป็นหลายร้อยตัวครับ หมู่บ้านดั้งเดิมครับ ซึ่งควายผมที่เลี้ยงก็เอาไปจากนี่แหละ เอาไงดีเนาะ ถามว่าเครียดไหมเครียดครับ <laughs> เครียดแต่ก็ยังหัวเราะได้ เพราะเราตั้งใจปลูกหญ้าครับ <laughs> แต่ขอให้มันมีขึ้นบ้างก็มันจะสบายใจมากกว่านี้ครับแต่นี่กลับไม่มีเลยโซนทางนู้นครับเดี๋ยวจะพาไปดู อันนี้ผมให้รถไถปรับพื้นที่ให้มันเสมอ เอาคันนาออกหมดเลย ปรากฏว่า ทางนู้นมันเป็นที่เนินกว่าสูบน้ำแล้วน้ำไม่ไปครับน้ำไหลกลับมาคืน เนี่ยครับไม่มีเลย ถ้ามีก็มีบ้างแล้วนะหลอมแหลมหลอมแหลมยังพอมีความหวังครับเห็นบ้างแล้ว ก็ต้องไปหามาใส่เพิ่ม คงต้องหามาหว่านหว่านหว่านแล้วก็เอา โจทย์สำคัญคือไม่มีรถไถเล็กๆที่จะมาเหยียบให้เลยไม่งั้นจะย่ำย่ำลงไปคงจะต้องเดินเหยียบเอาละมั้งครับ เนี่ย เริ่มโผล่มาแล้วครับพอมีบ้างแล้ว เนี่ยแพงโกล่ามีมาแล้วครับ ตรงนั้นมีแต่หญ้าธรรมชาติอย่างเดียว โอ้ถือว่าประสบการณ์ล้วนๆเลยครับเนี่ย ไม่มีเลยครับเนี่ยมีแต่หญ้าธรรมชาติ กับร่องรอยการมาหาจับกบจับอึ่งกัน เงียบสนิทเลยครับ หาแพงโกล่าไม่เจอเลยตรงนี้ นี่มีอยู่ต้นเดียว <laughs> โอ้แย่แล้ว ไม่มีจริงๆครับเนี่ยมีแต่ หญ้าธรรมชาติครับ คงต้องไปหามาแซมอีกสัก ตันหนึ่งนู้นมั้งครับถึงจะจบให้ ใช้วิธีปักดำเอามั้งครับ แก้ได้ไปเป็นต้องแก้โดยการปักดำแล้วผมว่า ไม่มีเลยเนี่ย ไม่มีแพงโกล่าเลยนะครับมีแต่หญ้าธรรมชาติครับ แต่ยังไงมันก็ตัดให้วัวควายได้อยู่ดีเลยครับเพียงแต่ว่าผมอยากได้แพงโกล่านี่เดินมาตั้งนานเพิ่งเจอพระเจ้า เนี่ยครับเพิ่งเจอ นี่เจอครับเนี่ยเจอแล้ว โอ้ดีใจจัง <laughs> รอดูว่าผมจะแก้ไขยังไง ต้องไปหาพันหญ้ามาลงเพิ่มครับ อาจจะใช้วิธี เหมือนเราดำนาครับเสียบไหลเสียบไหลแล้วก็จิ้มจิ้มไว้ เนี่ยน้ำกำลังมาเลยครับ น้ำมาแล้วแต่ไม่มีหญ้าเลย ต้องไปหามาอย่างเร่งด่วนแล้ว นะครับ ปัญหาตามมาเยอะจริงๆครับเดี๋ยวนี้ ไหนจะเสียงหัวเราะไหนจะพันหญ้าสารพัดชนิดครับ ยังไงก็จะสู้ต่อไปเลยผมอะ เนี่ยครับ กำลังสวยเลยตัวนี้ถ้าเป็นแพงโกล่าเป็นไร กลายเป็นหญ้าธรรมชาติ ครับขอบคุณนะครับผมที่รับชม สวัสดีครับ